สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูกราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ MITSUBISHI LANCER ท้ายเบ็นซ์ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี 2001 ครับ เป็นเครื่อง 1.8 เบนซินครับผม คันนี้นะครับ ทางเรามีบริการขับรถไปส่งให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้านท่านได้เลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับ คุณลูกค้าใหม่มากครับผม ยุค 90 นะครับ CK5 นะครับ ในตำนานเลยครับผม น่าใช้น่าสะสมมากครับ รถบ้านแท้นะครับ สภาพดีๆแบบนี้นะครับ หายากมากนะครับผม เอาไปแต่งเป็น Evo นะครับ หล่อเท่เลยครับคันนี้ สวยน่าใช้มากเลยครับ สีสันนะครับ สวยงามทุกชิ้นเลยครับผม ไม่มีริ้วรอยเลยครับ คันนี้นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กยางใหม่ดอกเต็มแน่นๆ ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ ขับได้อีกยาวไกลเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในคันนี้นะครับ คุณลูกค้า full option เลยครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยครับ มาพร้อมกับเบาะหนังแท้ปรับสูงต่ำได้นะครับผม มีระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับ เกียร์ออโต้ครับ เกียร์ทิปโทนิกครับผม คุณผู้หญิงคุณผู้ชายครับ ขับง่ายสะดวกสบายกันเลยทีเดียวครับ โอเคครับ มาชมเบาะหลังกันต่อเลยนะครับ เบาะหลังนะครับ คุณลูกค้า สภาพดีนะครับผม สวยงามที่สุดเลยครับ รถบ้านๆเลยนะครับคันนี้ ภายในสะอาดมากครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมท้ายรถกันต่อนะครับ โอเคครับ มาชมท้ายรถกันเลยนะครับ ท้ายรถนะครับ คุณลูกค้ากว้างมากครับผม ใส่อุปกรณ์ของใช้นะครับ ได้เยอะกันเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญนะครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับ ไม่เคยติดแก๊สครับ และไม่มีน้ำท่วมครับผม สภาพดีจริงครับคันนี้ รุ่นท็อปนะครับ SEI ครับ Limited ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ และผมขออนุญาตนะครับผมสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับ จะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับ ว่าเพราะขนาดไหนนะครับ ติดแล้วครับ ชึ่งเดียวทีเดียวติดชึ่งครับผม โอเคครับ มาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ เครื่องใหม่มากครับคุณลูกค้า เครื่องแห้งๆนะครับ เดิมๆเลยครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมเลยครับผม เดิมๆเลยครับ และที่สำคัญนะครับ ผมดึงไม้วัดโชว์สดๆร้อนๆไปเลยนะครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผม ผมเข้ม 100% confirm ครับ เครื่องแน่นปึกครับผม และที่สำคัญนะครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับผม ไม่เคยชนครับ ไม่เคยติดแก๊สครับ และไม่มีน้ำท่วมครับผม เดิมๆเลยครับคันนี้ ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผม ผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับ จะขับใกล้ขับไกลครับ ทางเรายินดีเลยครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม